นะครับ อันนี้ก็มีทำช่วงล่างครับทำช่วงล่างชุดใหญ่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าปีกนกบนนะครับ ปีกนกบน อันนี้ก็ลูกหมากปีกนกบนนะครับ อันนี้ก็ลูกหมากกันโคลงนะครับ อันนี้ก็ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ช่างวุฒิอะไรทำได้ทำไปก่อนอ่านดูไปจับงานนะนี่
กำลังจะทำ
ถือไว้ นะแล้วก็ลูกหมากเราจะใส่ตะกร้ามาครับ พร้อมใส่ลูกค้านะครับ เต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากล่างลูกหมากบนลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับเราก็เตรียมพร้อมนี่ข้างซ้ายครับข้างซ้าย นี่ก็เป็นลูกหมากบนนี่หลวมมากครับตัวนี้หลวมแบบสุดๆเลยครับ แล้วก็โยกกึกกักกึกกักเลยนะครับ วิ่งแล้วดังนะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนปีกนกตัวนี้นะครับ คือเป็นปีกทั้งปีกนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วบูทตัวนี้ก็ดีครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแค่ลูกหมากตัวที่มันจำเป็นเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ยังใช้งานดีนะครับ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกันฝุ่นโช้คนะครับ ตัวนี้ถึงมันจะแตกแต่ก็ไม่มีผลอันตรายต่อการขับขี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ก็ได้ครับ หรือจะเปลี่ยนใหม่เลยก็ดีนะครับ อันนี้เป็น กันฝุ่นโช้คนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นการกระแทกบูชปีกนกนะครับเนี่ยการกระแทกครับ เวลารถตกหลุมมันจะกระแทกกับตัวนี้ครับ เพื่อเป็นตัว safety ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่แตกก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้เราก็จะดูให้ FC เฉพาะตัวที่มันเสียมากๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้นะครับ ดูแล้วก็ไม่แตกครับ ไม่แตกนะครับถามว่าทรุดไหมก็ทรุดตัวนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ถืออันตรายมากเลยครับเพื่อว่ายังใช้งานได้เป็นปี2ปีสบายครับ อันนี้ก็เป็นยางประกับบังโคลงครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ ยังไม่แตก แล้วก็ส่วนลูกสูบนะครับ ลูกสูบสภาพยังดีครับ ไม่มีรอยช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดถือว่าใช้ได้ครับ บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเสียแล้วต้องรีบเปลี่ยนนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างถ้ามันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าการซ่อมหรือการเปลี่ยนอะไรแต่ละชิ้นนี่มันก็มีค่าใช้จ่ายเนาะเงินทองก็หายากนะครับ แล้วก็มาดูข้างหลังกันครับข้างหลัง อันนี้ก็เป็นรถดีแม็กนะครับ เป็นดีแม็กตัวเตี้ยครับ เป็นดีแม็กตัวเตี้ยนะครับ นี่เป็นดีแม็กตัวเตี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คนะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยนะครับ เป็นโช้ค Profender รุ่นจัมโบ้นะครับจัมโบ้นะครับ แล้วก็ยางโฮแนตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ นี่ให้ดูยางเก่าครับยางเก่า นี่ครับยางโฮแนเก่าครับมันสึกไปแล้วครับ ทั้งสึกทั้งขาดนะครับ นี่ครับ มันหลวมครับ เวลาวิ่งแล้วมันดิ้นได้ครับรูมันเริ่มเทิมเลยรูใหญ่
ท่านเจ้าของรถทะเบียน 5962 ติดต่อเคาน์เตอร์ชำระเงินได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ ดูไหมครับ ใช่ไหมอันนี้มันสภาพพอใช้ได้แต่ตัวนี้เสียมากๆเพราะมันหลวมมากเลยครับ ท่านใดที่นะครับ จะทำช่วงล่างก็นึกถึงร้านจันทร์เซอร์วิสมาได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ1เดือนเราหยุดแค่วันเดียวคือวันที่16นะครับนะ1เดือนหยุดแค่วันเดียวคือวันที่16นะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากมาจากสระบุรีครับมุ่งหน้ามาถึงบางขันแล้วก็ อ่านป้ายปทุมธานีแล้วก็ขึ้นสะพาน ข้ามมาฝั่งเชียงรากด้านข้างธรรมศาสตร์นะครับ จากนั้นจะมาเจอทางรถไฟก็ข้ามทางรถไฟมาถึงสามแยกเชียงรากนะครับ ร้านอยู่ตรงสามแยกเชียงรากพอดีนะครับ นี่คือ ช่างกำลังทำช่วงล่างอยู่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรก็นะครับ อยู่หน้า YouTube นะครับ จะมีบอกไว้อยู่ว่าทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้มาจากไหนเนาะครับปาจีนเนาะ
ปจีนครับปจีน
มาจากปราจีนนะพี่มาจากปราจีนบุรีเพิ่งมาถึงเนาะ
ยางเป็นยางสี่เส้น ครับ
ครับก็มาเปลี่ยนยางสี่เส้นคันนี้ก็มาจาก อีสานสกลนครนะครับ